ก่อนจะรับชมคลิปวิดีโอจากเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอจากเรานะครับ ไปรับชมคลิปวิดีโอกันต่อเลยครับ นี่คือวัดเซนโซนะครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไปกัน แล้วก็ด้านหน้าจะมีพวกของที่ระลึกขายเยอะแยะเลย แต่คนเยอะมากนะทุกคนเวลานี้ ไปทุกคน เราก็แวะถ่ายรูปนิดนึงแต่คนเยอะมากถ่ายยาก <laughs> ได้นิดๆหน่อยๆนะลูก ดูคนดิทุกคน อย่างเยอะ เราก็จะไปอยู่ในเฟรมของเขาเขาก็จะมาอยู่ในเฟรมของเรา ไปกันต่อครับเดิน เดี๋ยวเข้าไปทำบุญกัน นี่เป็นบริเวณถนนคนเดินด้านหน้านะครับที่จะขายพวก ของที่ระลึกแล้วก็ของต่างๆ แต่บางอย่างก็ไม่ได้เกี่ยวกับวัดนะทุกคนเป็นรองเท้า อันนี้เป็นรองเท้าของคนญี่ปุ่นเขาเรียกอะไรอะเกียะ ไป เดินกันต่อ นี่ก็จะมีพวกของกินด้วยอุ้ยชาเขียวน่ากินจัง คนเยอะเนาะ คนโคตรเยอะเลย ค่อยๆเดินไป วันนี้นักเรียนเยอะด้วยนะ ผมดูนาฬิกาเมื่อกี้ประมาณ บ่ายสองครึ่ง เขาน่าจะเลิกงานเอ้ยเลิกเรียนกัน ก็มาเที่ยววัดกัน อากาศก็ยังเย็นอยู่นะที่นี่ เย็นสบาย วันนี้ใส่หนามากเลยแหละก็เลยรู้สึกตอนไปกินข้าวต้องถอดเสื้อเลยร้อน น่าจะมีเช่าชุดด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ บางคนก็ใส่แบบกิโมโนจัดเต็มมาเลยแต่ว่า คือเป็นกิโมโนที่เป็นสีเดียวกันก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นพวกชุดเช่าหรือเปล่า น่าจะเป็นชุดเช่าแหละทุกคนน่าจะมีชุดเช่าผู้ชายก็มีผู้หญิงก็มี แล้วก็ เที่ยวกันต่อนะ มาทุกคนเดี๋ยวยืนรอเพื่อนกันก่อน เราอยู่ตรงด้านหน้าของวัดแล้วครับโอ้ผู้คนเยอะแยะมากมายเลยถ้ามาหลายๆคนนี่ต้องดูมองกันดีๆนะไม่งั้นหลงกันแน่ <laughs> คนเยอะมาก ยิ่งตรงแยกตรงนี้นี่เดินกันขวักไขว่เลย ก็วัดเซนโซแห่งนี้นะครับอยู่คู่มากับ tokyo เนี่ยแหละ เป็นวัดแบบ ดั้งเดิมของเมืองนี้นะครับวัดที่เก่าแก่ที่สุดคนก็เลยฮิตที่จะมาเที่ยวกันที่นี่ทั้งคนในประเทศและนักท่องเที่ยวอย่างเราก็อยากจะมาเห็นมาสัมผัสมาไหว้นะครับ ไม่รู้ว่าจะมีค่าเข้าหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวเดินไปก่อน ไปทุกคนเดินเข้าข้างในกันครับ ด้านในก็จะมีโคมแดงนี่อีกหนึ่งอันอันใหญ่มาก ไป ยังไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนว่าต้องไปตรงไหนจุดไหน คนเยอะมาก มากถึงมากที่สุด Sorry ตรงนี้เป็น CMC นะทุกคน ด้านซ้ายจะจำหน่ายเป็นพวกเครื่องราง ด้านขวาจะเป็น CMC เดินเข้าไปก่อน โอ้ตรงนี้สวยมากทุกคนถ้าคนไม่เยอะอ่ะผมว่าตรงนี้เป็นจุดที่สวยมากแต่ว่ามันไม่มีทางอยู่แล้วนะ ด้วยเป็นวัดหลักของ tokyo ด้วยคนก็เที่ยวเยอะ ตรงนี้ผมเห็นเขาเอาน้ำตักล้างมือกันนะ ไม่แน่ใจว่าคือน่าจะเป็นเกี่ยวกับทางศาสนาเนี่ยแหละแต่ว่าไม่รู้ว่าช่วยในเรื่องอะไรแต่ว่าเราเห็นเขาทำเราก็ลองทำตามกัน ไหนนะ ไป เราล้างมือกันนะทุกคนเราก็ทำตาม ว่าเขาทำกันยังไงเราก็ลองทำตาม
ล้างหน้าเดี๋ยว
ดื่มด้วยโอ
เฮ้ยอย่าดื่มเลยกูว่ามันดำแหม่งๆนะ ใช่เหรอ
ใช่เหรออู
ก็เขาทำอ่ะ
เออว่ะเขาก็ทำ
ไม่เห็นอ๋อเออเขาทำว่ะใช่ใช่ใช่คนอื่นเขาทำเนาะ
เขาทำกันทุกคนอ่ะ อ๋อ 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 โอเคครับ
ไม่ดื่มน้
ไม่แค่งงต้องเป็นมือกูเหรอ
ำอันนี้ด้วยครับ
ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับทุกคนเราเห็นเขาทำแล้วก็ทำตามนะ
นี่โอ้ปิดจมูกข้างหนึ่งแล้วอย่างงี้
กวักควันเข้าตัว เอาโชคเอาลาภเอาทรัพย์เอามงคลนะจะได้เฮงๆปังๆมองก่อนว่าควันไปทางไหน นี่เพื่อนๆก็ทำกัน เราก็ทำตามที่เขาทำเนาะ ทำเราก็ทำนะทุกคน เราทำแล้วก็ทำ
โอ้ยระวังข้างหลัง
ไปเฮงๆรวยๆปังๆฝากบุญนี้ถึงทุกคนด้วยนะ
ให้ลูกแข็งแรงด้วย
ไปแล้วก็ไปดูข้างในกันต่อ ตอนนี้เราเดินเข้ามาใน ถ้าเป็นบ้านเราก็เรียกโบสถ์ไหมน่าจะประมาณนั้นนะถ้าเป็นบ้านเราจะเรียกแบบนั้น ก็เดินเข้ามาข้างในนะ นี่ก็เป็นภายในอาคารนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูเขาทำอะไรกัน มาทุกคนเราก็อยู่ในอาคารนะกำลังต่อคิวอยู่ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นพิธีกรรมอะไรนะแต่เราก็ทำตามที่เขาทำกันนะรู้สึกจะให้โยนเหรียญนะทุกคน เดี๋ยวรอถึงคิวเราแล้วก็เดี๋ยวจะเห็นนะว่าเขาทำยังไงเดี๋ยวมองข้างๆเอา เนาะ มาบ้านเขาก็ทำตามเขาเนาะ เผื่อจะได้บุญติดกลับไปด้วย <laughs> เตรียมเหรียญไว้ ผมเตรียมเหรียญไว้แล้ว เขาให้โยนเข้าไปนะทุกคน แล้วก็สวดมนต์แต่เราก็ไม่รู้เขาพูดยังไงนะ แล้วก็ยกมือไหว้พอ
ทำไงเธอโยนเหรอ
ถึงตาแล้วก็ทำตามโยนก่อนแล้วค่อยสวด
โยนเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะว่าสวดอะไร ทุกคน ก็ทำไปทำแล้วสบายใจก็ทำไป เนาะทุกคน ก็ทำตามที่เขาทำกันนะแต่ของเขาอะเขาก็มีบทสวดของเขาแหละแต่เราก็ไม่มั่นใจเราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าสวดอะไรนะแต่เราก็นะโมตัสสะในตามความรู้ในความของเรานะ ไป ก็เดี๋ยวอาจจะเดินเล่นบริเวณรอบๆวัดเซนโซเพราะว่าสถานที่วัดเนี่ยค่อนข้างใหญ่มากหลายจุดนะครับ เดี๋ยวเขาอาจจะเดินเล่นแล้วก็ถ่ายบางส่วนให้ทุกคนได้ดูนะครับ นี่ตรงนี้ทำบุญเสร็จก็มีจุดขายเครื่องรางข้างในนะ
ขยันจำซะด้วย
นี่ก็เป็นบริเวณโดยรอบวัดนะทุกคนก็เป็นสวนเป็น จุดเดินเล่นนะ โอ้เย็นมากพอเริ่มจะเย็นๆนี่ก็อากาศเริ่มเย็นขึ้นอีกแล้ว เริ่มหนาว ไปเดี๋ยวเราเดินเล่นบริเวณรอบๆวัดกันก่อน มานั่งรอเพื่อนๆเข้าห้องน้ำอยู่นะทุกคน ขอนั่งพักขากัน2วันนี้เราเหมือนเราเดินแบบเยอะมากอะ <laughs> แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมก็เพิ่งรู้นะตัวผมญี่ปุ่นนะบุหรี่ไฟฟ้าเขาถูกกฎหมายนะ นี่ผมซื้อใน Family Mart นะแต่ว่าที่กล่องมันจะเขียนคือจะไม่มีนิโคติน ห้ามเป็นประเภทที่มีนิโคตินถ้ามีนิโคตินเนี่ยก็จะห้ามใช้นะครับในประเทศญี่ปุ่น นี่ผมก็เลยลองซื้อมา แต่รถผมเดินมาอยู่ฝั่งแถบขวาของวัดนะทุกคน
ใช่หมาหรือเปล่าเธอพูดดี
ก็เป็นเหมือนอาคารที่เขาคนพื้นที่นะมาไหว้กันเยอะ ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรเหมือนกัน เขาก็ทำเหมือนกันนะโยนเหรียญลงไปใน เขาเรียกอะไรดีเรียกหีบแล้วกันนะ แล้วก็ไหว้สวดของเขานะ ขอพรขออะไร ด้านข้าง ผมคิดมาทุกคนตอนนี้ผมอยู่ในแถบฝั่งซ้ายของวัดแล้วนะครับเดินมามันก็จะเป็นเหมือนสวน แล้วก็จะมีเขาเรียกอะไรผมก็เรียกไม่ถูกอะ เป็นวิหารแล้วกันนะถ้าผมเรียกนะผิดถูกยังไงขออภัยจริงๆนะผมไม่ทราบว่าเขาเรียกยังไง แล้วก็ จะมีเป็นสวนหย่อมถ่ายรูปนะครับต้นไม้ นี่ประมาณนี้เลยทุกคน สวยดี อากาศก็ไม่ได้ร้อนมันก็เลย ทำให้น่าเที่ยวเนาะ เราเดินเล่นฝั่งตรงสวนเรียบร้อยแล้วทุกคน เดี๋ยวจะเดินไปตรงจุดขายของข้างๆวัดอีกที่หนึ่งนะ จะเป็นตรอกซอย ผมเดินในเล่นในสวนนั้น ถ่ายรูปจนเหนื่อย <laughs> แต่ดีการถ่ายรูปที่เนี่ยคือ ต่อให้แฟนใช้เราแค่ไหนเราก็ไม่หงุดหงิดนะ อากาศมันเย็น <laughs> ไม่ร้อน นี่ทุกคน เป็นซอยขายของเดินออกไปถนนใหญ่อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราก็คงเดินออกไปตรงนี้ครับ เดี๋ยวพี่ชายผมจะขับรถมารับแล้ว ก็เดี๋ยวไปรอพี่ชายมารับแล้วเดี๋ยวไปเที่ยวกันครับ คงเดินตามกันไป นี่นะทุกคนเดินออกจากวัดด้านซ้ายมาก็จะเป็น ร้านขายของแต่เหมือนจะปิดกันหมดเลย นี่ก็เริ่มเย็นแล้วนะทุกคนจะ5 โมงแล้ว ทำไมข้างหน้ามีเสียง คนกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดดังมากเยอะด้วย น่าจะมีสวนสนุกข้างหน้าหรือเปล่า น่าจะใช่นะทุกคน เป็นสวนสนุกมั้ง เห็นคนกรี๊ดกัน อ๋อ มีสวนสนุกทุกคนนี่ไง เหมือนใจแอนตก ผมเรียกถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ ที่เขาเรียกใจแอนตกตึกปะ ที่มันจะยกขึ้นไปแล้วก็ลงลูดลงมา นี่เป็นสวนสนุก นี่ทุกคน ด้านหน้า เอ้ย ด้านข้างของวัดนะ ถ้าออกด้านซ้ายมา อะไรอ่ะ มันเหรอ มันทอดเหรอ
อืม
เออ น่ากินดิ เท่าไหร่
518 เยนราคานักท่องเที่ยว
โอ้โห แต่น่ากินอยู่นะ เขาทำใหม่ๆด้วย
ต้องลองหรอก
ร้อนๆ เป็นไง
ก็เหมือน เขาเรียกว่าอะไร
ไหนๆเอาน้อยๆเอาน้อยๆ
ไอ้มันโลอ่ะ มันโลบ้านเราอะ
นี่เหมือนไอ้เขาเรียกไม่ถูกว่ะ มันติดอยู่ที่ปากอ่ะ
อ๋อก็
เหมือนกินผักทอดอ่ะ มันเป็นมันอะแต่ว่าเขาซอยบางๆ แล้วก็มาทอด แปลกๆดีอร่อย เนี่ย ชื่อเมนูครับ เอาเว็บ potato chip เหรอ ชิป ก็อร่อยดี มันๆ ทุกคน มีขนมมันหนึ่งนะอยากแนะนำถ้าใครมาญี่ปุ่นนะ ผมกินมาเนี่ย2 วันที่มาอยู่เนี่ยผมติดมากเลย ทั้งที่จริงๆผมไม่ชอบกินขนมหรือกินของหวานนะ ชอบมากเลย แต่อันนี้จะเป็นรสกาแฟ มันจะมีพวกผลไม้ด้วยเป็นองุ่นเป็นส้มอ่ะ คือ กินเข้าไปมันจะรู้สึกเฟรชมากเลยแบบสดชื่นเลย ข้างนอกมันจะเหมือนไอติม เป็นลูกแข็งๆเนี่ย จะเป็นเหมือนแข็งๆนะ พอกัดเข้าไปมันจะเหมือนละลายไปในปากเลย นุ่มๆ สุดยอด อร่อยอันเนี้ย ใครมาญี่ปุ่น ต้องลองกิน ราคาห่อหนึ่งเท่าไหร่วะ เดี๋ยวตีเป็นเงินในประมาณ 60-70 บาท อร่อยมาก ตอนนี้ผมก็มาอยู่ ข้างนอกวัดแล้วเราออกจากวัดเซนโซมานะครับ ตอนนี้เราก็มารอพี่ชายผมกำลังขับรถมารับนะครับ เดี๋ยวไป เที่ยวกันต่อ โอ้ย เป็นประเทศจริงที่ผมรักมากผมชอบมากมากี่ครั้งก็ รู้สึกว่าสนุกแล้วก็ อากาศดีบรรยากาศดีบ้านเมืองสะอาด การคมนาคมก็สะดวกผมพูดตรงๆนะผมอยู่ที่เมืองไทยอยู่บ้านเนี่ย ผมไม่เคยนั่งรถบัสไม่เคยนั่งBTS แต่อยู่นี่ มาลองขึ้นรถบัสเมื่อตอนกลางวันขึ้นรถไฟไปท่องไปเที่ยวนู่นนี่นั่น ผมไปได้ผมก็เลยรู้สึกว่าเขาทำทุกอย่างระบบทุกอย่างให้มันเข้าใจและใช้งานง่าย ทำให้มันเราสามารถเดินทางเที่ยวใน tokyo เนี่ยคือแบบว่าด้วยตัวเองได้โดยไม่ได้ลำบากหรืออะไรอยากไปตรงไหนก็นั่งรถไฟไป มีครอบคลุมทั้งจุดทุกจุดในเมืองทำให้การเดินทางมันง่ายแล้วก็การท่องเที่ยวก็จะดีขึ้นถ้าบ้านเราแบบมีครบทุกจุดมันก็คงจะดีนะแบบเราอยากไปตรงไหนแล้วมันสามารถไปได้ทุกที่ด้วยรถไฟอย่างเงี้ยทั้งสะดวกและรวดเร็ว คนเมื่อกี้นั่งรถมารับขอโทษทีไม่ได้ถ่ายตอนเดินทางนะ ก็ตอนนี้เรากำลังมาที่ตึกตึกหนึ่งครับขายของมือสองนะครับ Book Off นะครับ ซึ่งที่เนี่ยสาขาใหญ่นะของจะเยอะก็เลย อยากมากันแก๊งเราชอบของมือสองกันเผื่อมาเจออะไรถูกใจจะได้ซื้อกลับบ้านกัน ก็เลยมาเดินเที่ยวที่นี่กันนะครับไปเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่าเขาจะให้ถ่ายหรือเปล่าถ้าถ่ายได้เดี๋ยวผมจะถ่ายสินค้าพวกในร้านให้ดูครับ